สวัสดีครับ พี่ชื่อวิทย์ครับสุวิทย์ครับ iDil Music ครับ ตอนนี้ได้ลองอ่าเป็นเป็นนาโนครับเบอร์เก้านะครับ แล้วก็เบอร์สิบด้วยครับ นะฮะ ตัวนี้ราคาก็ร้อยนิดๆแต่ว่าเสียงนี่คุณภาพสุดยอดเลยครับ ถ้าเป็นเบอร์เก้าเนี่ยจะนิ่ง เวลาเราใส่ไปเนี่ย การเขย่าสายอะไรมันจะทำให้เรารู้สึกนิ่มแต่ถ้าเกิดเราเราเอาไป drop สาย แนะนำให้ใช้เบอร์สิบ drop สายนะครับ เพราะเสียงมันจะมีความหนาแล้วก็ตัวโน้ตที่แน่นขึ้น ไม่ต้องไปจ่ายแพงครับ เสียงดีเลยครับ ใช้ได้แน่นอน ไอตัวนี้เป็น พี วี ดี ครับผมนะฮะ ราคาที่สามารถสู้แบรนด์ดังๆได้เลย เสียงนี้ครับไม่ต้องพูดถึงครับ ต้องลองเอาไปใช้ดูนะครับผมสองร้อยนิดๆนะครับ มีความยืดความยาวแล้วก็ความนุ่มเวลาเล่นแล้วมันจะกระเด้งเพราะเลยนะครับ พออย่างที่เล่นให้ดูเมื่อกี้เนี่ยนะครับผมนะฮะเล่นได้ทั้งร็อกทั้งบลูทั้งแจ๊สอะไรได้หมดเลยครับ
เป็นน้ำยา all in one ครับก็คือครบจบในกล่องเดียว ราคาอยู่ สี่ร้อย มีมีสองราคา มันมี สี่ร้อย กับ สองร้อย
ก็ร้าน iDil Music นะครับอยู่ชั้นสาม Zeer Rangsit นะครับหาง่ายเลยนะครับผม ขึ้นมาบันไดเลื่อนชั้นที่สามก็เจอเลยครับ นะฮะขายของสินค้าราคาไม่แพงครับผมแนะนำมาครับนี่มาเจอนี่ด้วยครับ Kazuki ด้วยครับเนี่ย มีทุกอย่างที่นี่เลยนะครับผมนะฮะ